สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอขายรถขุดแบรนด์ตลาดนะครับผม กับแบรนด์ XCMG XE60DA คันนี้เป็นไซส์ขนาด 60 หรือ 6 ตันนั่นเอง ลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดนะครับ รุ่นใหม่นะครับผมราคาไม่แพงนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นรถขุดนำเข้าไม่เคยใช้งานในประเทศไทย ที่สำคัญนะครับตัวนี้อะไหล่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ ผมสามารถสั่งซื้อที่ศูนย์ XCMG ประเทศไทยได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม แปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ที่เพจ Facebook XCMG นั่นเอง คันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าออกใหม่ล้านกว่าบาทนะครับผมแต่ซื้อกับ 2 รถสวยนะครับ ผมเป็นรถขุดนำเข้า ขายเพียงนะครับ 559,000 บาทเท่านั้น 559,000 บาทเท่านั้น แถมทันทีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย เดี๋ยวพาชมสภาพโดยรวมรอบคันกันเลยทีเดียว ราคาไม่แพงเลยนะครับผมเริ่มที่บุงกีกันเลย บุงกีสภาพสวยเดิมนะครับ นำเข้าจากนอกไม่เคยใช้งานเลย ตัวนี้นะครับสลักยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ ลูกค้าสลักยังเดิมๆหมดเลย สลักถือว่ายังแน่นดีนะครับผม บุงกีสภาพใหม่นะครับ สภาพยังสวยๆอยู่เลย ไม่มีการฉีกขาดใดๆ ฟันยังกริบเลยนะครับผม บุงกีตัวนี้ใช้งานได้อีกยาวครับ สลักเดิมๆหมดเลย มุมอาร์มยาวสวยเดิมนะครับ ลูกค้าตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆนะครับ คีบไม้ก็ได้เช่นเดียวกัน มีระบบไฟส่องสว่างมาให้นะครับ 1 จุดนะครับผม อันนี้คือตรงบูม 1 อันนะครับผม ตรงนี้มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกด้วยนะครับผมกรณีลูกค้าโดนสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับ จะได้ ทำให้กระบอก ไม่เป็นรอยนั่นเอง ตัวนี้คือการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิก ถัดมาดูทาง body ตัวรถนะครับผมสลักตรงนี้ก็ เดิมๆหมดเลยนะครับ อันนี้คือ สภาพสวยจริงครับคันนี้ลูกค้าไม่ควรพลาดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าน้องๆป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ คันนี้ก็มีระบบไฟส่องสว่างทางด้านล่างให้อีกหนึ่งจุดนะครับผมทางด้านขวามือ ตู้เก๋งสภาพสวยเดิมครับลูกค้ากระจกนะครับ ใสๆเลย เดิมๆสีเดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้คือสี เดิมๆมาจากนอกเลย ภายในนะครับกว้างขวางนะครับ ลูกค้าสามารถขึ้นลงได้โดยสะดวกนะครับผมคนขับก็นั่งขับได้สบายๆนะครับ control นะครับไวมากผมได้ลอง test ทดลองขับดูแล้วนะครับปื๊ดปัดปื๊ดปัดเลยนะครับผมตรงนี้เป็นคันเร่งนะครับผมทางด้านซ้ายมือนั่นเอง ตรงนี้ก็จะเป็น Safety Control เวลาเอาลงก็คือสตาร์ทนะครับ เวลาเอาขึ้นถึงจะทำงานนั่นเอง ตรงนี้เป็นตัวเดินนะครับ ซ้ายขวาหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลรุ่นใหม่นะครับผมอันนี้คือหน้าปัดเรือนไมล์ ทางด้านขวามือก็เป็น control สวิตช์กุญแจนะครับ ตัวบังคับผ่านดันและสวิตช์ควบคุมต่างๆ อยู่ทางด้านขวามือ เบาะนั่งไม่มีการฉีกขาดใดๆครับ สภาพสวยเดิมมีที่พักแขนที่วางแขนให้ทั้งสองข้างนะครับ ถือว่าออกแบบดีไซน์มาได้ดีเลยนะครับผมใช้งานถือว่าเยี่ยม ทางด้านล่างของตัวรถนะครับ ก็จะมีบอกชื่อรุ่นของเขาก็คือ XE60DA นั่นเอง อันนี้คือสีเดิมๆนะครับผมสีสวยเลย ช่วงล่างนะครับทางด้านซ้ายนะครับเป็นแท็กเหล็กนะครับผมสภาพสวยๆกันเลยทีเดียว แท็กเหล็กสภาพเดิม ด้านหลังก็มีรูระบายอากาศตรงนี้นะครับผมซึ่งดีไซน์ก็ให้ความทันสมัยนะครับผมออกแบบมาได้ดีเลย ด้านล่างก็ตัดด้วยอีกสีหนึ่งนะครับท่อไอเสียจะอยู่ทางด้านบนนี้นะครับ อันนี้คือทางด้านท่อไอเสีย ด้านหลังก็จะมีคำว่า XCMG นะครับผมก็เป็นโลโก้แบรนด์ของรถรุ่นนี้นั่นเอง ตัวนี้เรื่องอะไหล่ไม่ต้องกลัวนะครับ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อที่ศูนย์ XCMG Thailand ได้เลย เพราะว่ามีจำหน่ายในประเทศไทย ด้านล่างนะครับผม ทางด้านข้างนี้ก็มีรูระบายอากาศเช่นเดียวกันนะครับ ผมออกแบบมาเหมือนกันทั้งสองด้าน ทางขวานะครับก็จะรวมไปด้วยของเหลวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ถังน้ำมันดีเซลนะครับ รวมกันอยู่ทางด้านนี้เลย ถังน้ำมันดีเซลก็คือฝาแบบสแตนเลสนั่นเอง สติกเกอร์มี XE60DA ช่วงล่างทางด้านขวาก็สภาพสวยเดิมครับลูกค้า ตัวนี้สวยจริงๆครับ ถัดมามาดู ตรงนี้ก็จะมีระบบไฟส่องสว่างอีกหนึ่งจุดนะครับผม ก็ทั้งหมดมี 3 จุดนะครับ ระบบไฟส่องสว่าง แพ control นะครับ จะอยู่ทางด้านนี้นะครับผม อันนี้คือแพ control นี่เลยนะครับผม ดูแลไม่ยุ่งยากนะครับ ลูกค้า แบตเตอรี่ใช้เป็นลูกเดียวนะครับ แพ control นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่วางของนะครับ ไว้สำหรับวางถังอัดจระบีนะครับ ลูกค้าจะได้มีที่เก็บของนั่นเอง ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับผมเวลา เราไม่มีที่วางอัดจระบีเขาก็ออกแบบตรงนี้มาให้เลยนั่นเอง สลักนะครับทางด้านขวาก็เดิมๆหมดเลย ปุ่มอาร์มยาวสวยเดิมครับลูกค้าตัวนี้พร้อมจัดส่งได้เลยนะครับผม ราคาถูกๆกันไปเลยทีเดียว XCMG สภาพสวยจริงๆครับลูกค้าคันนี้ ท่านใดที่สนใจนะครับ มาดูมา test ทดลองขับได้ที่ 2 รถสวยพานทองชลบุรี ใบมีดนะครับ สภาพสวยเดิมๆ ไม่มีการฉีกขาดใดๆนะครับ ดันดินปรับเกียร์พื้นที่ต่างๆนะครับ ถือว่าคล่องแคล่วคล่องตัวเลยทีเดียว ระบบนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าไวนะครับผมได้ test ทดลองขับดูแล้วไวดีเลยนะครับสำหรับระบบคันนี้ เดี๋ยวให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ว่าคันนี้ใช้งานไปกี่ชั่วโมงแล้วนั่นเอง มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยครับแล้วผมสตาร์ทให้ลูกค้าได้รับชม อันนี้ก็คือหน้าปัดนะครับผม 4,046 ชั่วโมงนะครับผมอันนี้ก็คือหน้าปัดตามนี้เลยครับ เป็นหน้าจอก็เป็นแบบดิจิตอลแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงบ้าง XCMG XE60DA นะครับผม คันนี้นะครับผม1.2 ล้านรถสวยเสนอขายเพียง 559,000 บาทนะครับ 559,000 บาท ซื้อตอนนี้แถมทันทีจะส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ คันนี้ออกใหม่ล้านกว่านะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับ รีบมาเทสทดลองขับได้เลยที่ร้าน 2 รถสวยอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี หรือท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูรถนะครับ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามเซลล์ฝ่ายขายนะครับ อยากดูรูปภาพหรือวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลย 0616960160 นะครับ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ราคาถูกๆแบบนี้นะครับ มีที่ 2 รถสวยเท่านั้นนะครับ ไม่อยากให้ลูกค้าพลาดกันไปแม้แต่คันเดียวเลยนั่นเองนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ